ชักชวนทั้งบ้านให้กระทำกุศลกรรมบท10อันนี้คือทางไปสวรรค์เราพยายามที่จะปิดช่องทางที่เป็นส่วนอบายถึงแม้ว่าเราเองไม่มีอะไรการันตีได้เพราะเราไม่เห็นเราก็ได้แต่ฟังคำสอนพระเจ้าแต่ถ้ามันมีจริงล่ะ ชาตินี้เราไม่เสียชาติเกิดผมเองไม่เสียชาติเกิดคุณผู้ชมทุกท่านไม่เสียชาติเกิด เราได้ระงับภัยเวรทั้งหลายเนี้ย ในปัจจุบันแล้วส่วนจะไปเกิดเป็นอะไรเราก็ทำได้เต็มที่แล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นไปได้เราก็ขึ้นไปอีกดีกว่าการที่เรากระทำแบบนี้เราทำบาปกระทำบุญก็คือมารตัวหนึ่ง ที่ทำให้เราต้องเกิดเพราะว่าสภาวะของพวกเราที่เราพยายามศึกษาเพื่อไม่ต้องการบุญไม่ต้องการบาปเราต้องการนิพพาน เราต้องการอมตะเราไม่ต้องการมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกๆการปฏิบัติเราจะต้องปฏิบัติภายใต้ไม่มีอัตตาตัวตนเราต้องปฏิบัติภายใต้ที่ความเป็นอนัตตาไอ้ตัวเนี้ยแหละยากถ้าเราปฏิบัติภายใต้ความเป็นอนัตตาก็จะไม่มีผู้ที่รับบุญรับบาปแต่ทุกวันเนี้ยเราเองยังไม่เข้าถึงอ่ะเพราะฉะนั้นทุกๆการปฏิบัติแม้แต่รักษาศีลเจริญภาวนาก็จะมีผู้ที่เจริญภาวนามีผู้รักษาศีล เราก็เลยต้องมีผู้รับบุญรับบาปนี่แหละคือกับดักนี่แหละคือตัวมารเทวดาก็คือมารอย่างหนึ่งที่เป็นกับดักเป็นกับดักที่ทำให้คนไม่สามารถหลุดพ้น ก็อย่างที่บอกในคืนที่พระเจ้าตรัสรู้พระเจ้าเข้าไปเห็น พระเจ้าก็ไม่เอาพระเจ้าละทิ้งหมดอาสวะกิเลสที่ดองอยู่ในจิตก็ละทิ้งให้หมด อวิชชาละทิ้งหมดก็สามารถที่จะไม่ต้องไปเกิดอีก แต่เราไม่ถึงอ่ะพอไม่ถึงเราก็เอ๊ะมันยังไงเราก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราสะสมตอนเนี้ยเป้าหมายตั้งจิตเอาไว้ที่การหลุดพ้นเลยการปราศจากกิเลสปราศจากราคะโทสะโมหะไปเลย ไม่ต้องไปหวังที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเพราะว่าพอหวังปุ๊บมันก็เหมือนเป็นมารที่ดักทางเราไว้สุดท้ายเราก็ต้องสร้างกรรมอีกเหมือนคนที่เกิดมาลำบากยากจนเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ให้ทานพออดีตชาติเขาไม่ให้ทานเกิดมาในชาตินี้เขาก็เลยมีข้าวน้ำของกินน้อยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าคนแบบเนี้ยในอดีตชาตินอกจากให้ทานมานิดหน่อยรักษาศีลมานิดหน่อยหรือไม่ให้ทานเลยรักษาแต่ศีลคือรักษาศีลมานิดหน่อยมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่ให้ทานหรืออาจจะให้น้อย คือไม่เคยให้ข้าวให้น้ำให้เครื่องนุ่งห่มให้ยานพาหนะดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมนุษย์คนทุศีลหรือคนมีศีลหรือแม้แต่สมณะพราหมณ์พระอริยะก็ไม่เคยทำเลยตายไปในชาติก่อนโน้นในอดีตชาติก็กลับมาก็กลายเป็นคนมีโภคะน้อยมีทรัพย์สินเงินทองน้อยเกิดมาก็ฝืดเคือง